ใหญ่ๆอุ้มๆครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม หลังนี้ ไม่เชื่อว่าไม่เห็นนะครับผม เนี่ยครับ ผ่านตลอดนะครับผม ผ่านมาเป็น10 วันแล้วครับผม นี่ครับเป็น ถนนเข้าป่านะครับ ไม่มีใครเห็นนะครับ 4-5 คนผ่านทุกวันนะครับผม ผมเลยเชื่อเลยครับผม เพิ่งจะเจอนะครับ รังเบลเลอร์เลยครับผม เข้ามาป่านี้ต้องผ่านนะครับผ่านตลอดนะครับผม ย้อนแสงไปหน่อยนะฮะ ไม่น่าเชื่อว่าไม่มีใครเห็นนะครับผม นี่ครับ ดังมันเริ่มเทิมเลยครับผม สุดยอดครับ พี่พานของเรางงกันไปตามๆกันเลยนะครับผมมาด้วยกัน 4-5 คนครับผม ไม่มีใครเจอครับผม เพิ่งจะเจอวันนี้นะฮะ นี่ครับ เพิ่งเจอครับผม <laughs> โอเคครับผมทำครบเรียบร้อยนะครับเดี๋ยว ลุยกันครับผม โอเคครับผมเจอกันบนต้นฮะ ครับผม ขึ้นมาถึงแล้วนะครับนี่ครับผม รังนี้ถอดกลางไปแล้วนะครับผมนี่ครับ นี่ครับไม่มีใครเจอก็เป็นแบบนี้นะครับผม แต่หัวน้ำยังแจ๋วเลยนะครับผมนี่ครับ ใหญ่ๆอุ้มๆครับ เดี๋ยวได้ก่อน กล้องบ่ ฮะ
ปล่อยอีกแล้ว
ปล่อยเฉย
แล้วอยู่เข้าหลอดมาสิ
หลอดมาอีกล่ะ โอ้โห ผมตีไม่เสร็จครับพี่พานเจออีกแล้วครับผม เดี๋ยวได้ลุยกันต่อนะครับ
เดี๋ยวครับปล่อยเลยครับ
ตรงนี้ เหลือไว้นะครับผม ตรงนี้มันแก่นะครับไม่เอานะครับผม เผื่อเขาจะอยู่นะครับถ้าไม่อยู่ก็ ให้เขาถอดหนีนะครับโอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ลงครับ อันนี้ครับอยู่ ถนนมันเหมือนเดิมครับผม นี่ครับผม แม่ไม่เจออีกแล้วครับผม มันแสงเยอะไปหน่อยนะมองไม่เห็นนะครับผม ก็รังไม่ใหญ่มากนะฮะ เดี๋ยวสรุปผลงานรังเมื่อกี้นะครับผม นี่รังก่อนหน้านะครับ นี้ผมมาไม่ทันพี่เขานะครับ
เอาไปไว้เฮียนก่อน
นี่ครับรังเมื่อกี้ครับผม สุดยอดครับ ก็โอเคครับผมเดี๋ยวออกไปก่อนนะครับไม่มีถังใส่นะครับผม เดี๋ยวค่อยกลับเข้ามานะครับ ก็โอเคครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ